เมื่อมีโอกาสทุกครั้งที่ได้ออกจากบ้าน เราสองคนก็มีความตั้งใจจริงว่าเราจะได้คลิปหรือภาพถ่าย หรือเรื่องราวดีๆต่างๆ ที่นอกบ้าน เพื่อกลับมาถ่ายทอดลงในช่องมีไมตรี Channel ของเรา ให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟัง แล้วก็เพลิดเพลินใจไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะกลับมาพร้อมกับสิ่งที่เราคาดหวังไว้ค่ะ บางสถานที่หรือบางเหตุการณ์อาจจะไม่เอื้ออำนวยต่อมนุษย์ล้อ หรือพูดง่ายๆว่าวีลแชร์เข้าถึงได้แต่ไม่สะดวกเลยค่ะ เนื่องจากว่าเราสองคนตั้งใจที่จะทำช่องมีไมตรี Channel นี้สำหรับเป็นสื่อกลางในการบอกเล่านะคะ สถานที่ต่างๆที่วีลแชร์เข้าถึงและวีลแชร์ไปได้ ซึ่งถ้าวีลแชร์ไปได้ทุกคนก็ไปได้ใช่ไหมคะ นั่นล่ะค่ะ หลายครั้งนะคะที่เราออกจากบ้านไป แล้วไม่ได้คลิปกลับมา เนื่องจากว่าวีลแชร์เข้าไม่ถึงหรือไม่สะดวกนั่นเองนะคะ เป็นเพราะว่ามีไมตรีเองที่ทำการบ้านไปไม่ดีพอค่ะ แต่ถึงกระนั้นการได้ออกจากบ้านไปเปิดหูเปิดตาและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ มันก็เป็นความเพลิดเพลินประการหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังได้ประโยชน์ในการเก็บเป็นฐานข้อมูลว่าสถานที่นั้นสถานที่นี้สถานที่โน้น พวกเราชาววิวสามารถไปได้หรือเปล่า เรียกได้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วมักจะมีแง่ดีที่ซ่อนไว้ในนั้นเสมอค่ะ แม้บางสถานที่ที่มีไมตรีไม่สามารถลงไปบันทึกคลิปด้วยตัวเอง จะได้คุณพี่คนขับสุดหล่อที่เป็นแขนขาและเป็นดวงตามาถ่ายทอดให้กับมีไมตรีอีกทีนึงค่ะและในการออกนอกบ้านแต่ละครั้ง เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า วันนั้นจะเจอแสงแดดสดใส หรือจะเจอพายุใหญ่ การเตรียมใจยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์เฉพาะหน้า จึงเป็นสิ่งที่มีไมตรีได้เรียนรู้และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆครั้งค่ะ แต่ก็ไม่อาจทำให้ความตั้งใจของเราสองคนลดน้อยลงไปได้ค่ะ และก็จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ และหวังว่าทุกๆคนก็จะเป็นกำลังใจมารับชมพวกเราเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ฝากใจไว้แล้วนะคะ อย่าลืมมาติดตามอีกนะคะ